เรื่องราวตัวละครที่มันแตกต่างออกไปมันปลูกฝัง จิตสำนึกให้เรารู้สึกว่าอะไรที่ไม่ถูกต้องอะไรที่ไม่เป็นธรรมเราต้องลุกขึ้นมาช่วยกันต่อสู้นะคล้อยตามไปกับตัวละครที่เขา แฝงฝังแนวความคิดให้กับเรานะครับ
สวัสดีค่ะ รายการ Artshows By KURplus วันนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปกันที่หมู่บ้านสวีทโฮมพาร์คบางบัวทองค่ะ เราจะไปทำความรู้จักกับ บรรณาธิการและคนทำหนังสือคุณจตุพล บุญพรัดค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยทำความรู้จักกับท่านกันเลยค่ะ ตามเลย ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณจตุพล บุญพรัดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตเรียกว่าลุงตุ๊นะคะ
ยินดีครับ
ค่ะก่อนอื่นหนูอยากทราบก่อนค่ะว่าลุงตู้เนี่ยมีที่มาความชอบทางด้านหนังสือตั้งแต่ตอนไหน
ตั้งแต่เด็กเรียนชั้นประถมอยู่ที่
โอ้
โรงเรียนวัดเขาวงตำบลกงหราจังหวัดพัทลุงอ่านหนังสือซึ่งนอกเหนือจากหนังสือในชั้นเรียนก็เป็นการ์ตูนทั่วๆไปไอ้มดแดง
อ่า
หน้ากากเสือ
ค่ะ
แล้วก็การ์ตูนเด็กก้าวหน้าแล้วก็ ยังมีการ์ตูนเล่มละบาทด้วยเป็นภาพวาด
อืม
นะครับ ลุงก็จะไปที่ตลาด ในเมือง
ค่ะ
ก็ซื้อมาอ่านเองนะเป็นความรักชอบตั้งแต่เรียนชั้นประถมแล้วก็มีครู
อ๋อ
โรงเรียนชั้นประถมอยู่คนหนึ่งนะ
ค่ะ
ในสมัยนั้นต้องเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่า ในพื้นที่ตำบลกงหราจังหวัดพัทลุงเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
มีการต่อสู้ทางการเมืองระหว่าง ทหารป่าหรือว่าคอมมิวนิสต์มีครูซึ่งมีแนวความคิดทางการเมือง ก็จะรับนิตยสารหรือว่าหนังสืออะไรที่แปลกแตกต่างมันจะมีหนังสือการ์ตูนชื่อว่าสหาย แล้วก็ยังมี บทเพลง ได้ฟังได้เริ่มรู้จักเพลงเพื่อชีวิตตั้งแต่ตอนนั้นเลย
อืม
รู้จักคาราวานคนกับควาย จากครูคนนี้ซึ่งมีแนวความคิดทางการเมืองมากเป็นพิเศษเราก็ได้รับอิทธิพลมาพอตัดจากการ์ตูนแล้วเนี่ยจำได้ว่า หนังสือพ็อกเก็ตบุ๊ก 2-3 เล่มแรกๆที่ได้อ่านเนี่ยแวววันนวนิยายของโบตัน
ค่ะ
นั่นเล่มหนึ่งเล่มที่สองเกาไม่ถูกที่คัน เป็นรวมเรื่องสั้น ปัจจุบันคงไม่ได้ยินแล้วล่ะนะผู้เขียนชื่อไมตรีลิมปิชาติ
อ่า
นะครับแล้วเล่มที่สามเป็นนวนิยาย อิงธรรมะ
อืม
ชื่อเรื่องว่าลีลาวดีผู้เขียนคือธรรมโคตรแล้วก็เล่มที่สี่ เรื่องของน้ำพุ ผู้เขียนคือสุวรรณีสุคนธานี่คือ4 เล่มแรกๆที่ได้อ่านในช่วงชั้นประถมลุงนี่ตอนเด็กเนี่ยไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ในช่วงป
อืม
.5 ถึงป .7 เนี่ย
ค่ะ
มาอาศัยวัดอยู่เพราะฉะนั้นระหว่างวัดโรงเรียนที่บ้านนอกในขณะนั้นมีหนังสือได้อ่านนะครับ
อืม โอ้ยสุดยอดอะ
ครับ
หนูเคยอ่านเรื่องน้ำพุมาด้วยเหมือนกันเพราะว่าหนูเรียนภาพยนตร์แล้วมันมีคลาสการแสดงอะหนูต้องไปแสดงเป็นแม่น้ำพุ
โอ้เหรอ
เฮ้ยตอนนั้นหนูต้องตามไปดูหนังก่อนแล้วพอตามไปดูหนังแล้วเฮ้ยบทมันดีจังเลยหนูอยากเห็นเป็นเรื่องเขียนก็เลยตามไปอ่าน
ครับ มันเป็นชีวิตจริงนะน้ำพุเป็นลูกของคุณสุวรรณีสุคนธานะฮะติดยาเสพติด เหตุเพราะว่าพ่อแม่เลี้ยงดูแล้วก็ปัญหาซึ่งไม่รับรู้ใช่ไหม
อืม ใช่หลังจากที่ลุงแบบว่าอ่านหนังสือตั้งแต่เด็กๆแล้วนี่มีไปเรียนที่ไหนต่อไหมแบบไปเรียนทางด้านการเขียนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอ้ยังนะจบชั้นประถม
อ่า
ปีที่7แล้วก็เรียนต่อชั้นระดับมัธยมที่โรงเรียน
อ๋อ
พัทลุงมศ1ถึง3ซึ่งที่นี่ผมโชคดีมาก ที่บอกว่าโชคดีมากก็คือว่ามาเจอขุมทรัพย์มหอือมามโหฬาร้
โอ
ที่เรียกว่าห้องสมุด ประจำที่โรงเรียนประจำจังหวัดพัทลุงใหญ่โตมโหฬารมากเป็นตึก3 ชั้นคราวนี้แหละอ่านดะอ่านตะลุย
ว้าว อ่านมันเลย
อ่านสนุกเลยนะความรักชอบของเราซึ่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยอ่านทุกอย่าง ที่มีอยู่ในขณะนั้นแต่หนักที่สุดก็คือพวกวรรณกรรมนะครับเรื่องแต่ง
อืม
ทั้งหลายทั้งปวงพวกนวนิยายพวกเรื่องสั้นพวกบทกลอนเหล่านี้จะชอบเป็นพิเศษนวนิยายของนักเขียนสุภาพสตรีร้อยตอนจบทมยันตีกฤษณาโศกศิลป์ในยุคนั้นนิยายกำลังภายในโกลงโกเล้งนิยายเผชิญภัยเพชรพระอุมา ของบรรนมเทียนของนักเขียนที่ทางปากใต้ที่มีชื่อมีวรรณกรรมเยาวชนเรื่อง บองหลาของบรรนมนันทพฤกษ์หรือสถาพรศรีสัจจังเด็กชายชาวเลเป็นวรรณกรรมที่ฉายภาพ
อืม
ของท้องถิ่นทางปากใต้แล้วก็วรรณกรรมเยาวชนหุบเขาแสงตะวัน ของพิบูลศักดิ์ละครพลที่ควรจะต้องพูดได้มาอ่านงานของนักเขียนทุกคนก็ยังคงรู้จักเป็นนักเขียนอมตะผลงานของศรีบูรพา นะครับเรื่องข้างหลังภาพเรื่องที่อ่านอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ส่งผลอิทธิพลต่อลุงเป็นอย่างมากคือเรื่องสงครามชีวิตนะของศรีบูรพาก็ได้อ่านที่ห้องสมุดโรงเรียนพัทลุงนี่แหละนะครับของนักเขียนอีกคนหนึ่งที่ได้อ่านก็คือเรื่อง
อืม
ปีศาจ ของเสนีเสาวพงศ์
อืม
เหล่านี้เป็นงานที่เราเรียกว่าเป็นวรรณกรรมแนวก้าวหน้า ในตอนนั้นนะครับอ่านแล้วมันทำให้เราเห็นภาพ เรื่องราวตัวละครที่มันแตกต่างออกไปมันปลูกฝัง จิตสำนึกให้เรารู้สึกว่าอะไรที่ไม่ถูกต้องอะไรที่ไม่เป็นธรรมเราต้องลุกขึ้นมาช่วยกันต่อสู้นะคล้อยตามไปกับตัวละครที่เขา แฝงฝังแนวความคิดให้กับเรานะครับมองคนอื่นให้เยอะ
อืม
มองสังคมให้มากอะไรต่างๆเหล่านี้มันมีอยู่ในวนิยาย นะมันจะไม่ได้บอกตรงหรอกแต่ว่ามันค่อยๆซึมเข้ามาสงครามชีวิตแลไปข้างหน้าปีศาจของเสนีเสาวพงศ์แล้วก็วรรณกรรมแปลเรื่องแม่ของแม็กซิมกอร์กี้เป็นนักเขียนรัสเซีย เล่าเรื่องชีวิตของแม่ กับเหล่าลูกๆซึ่งเป็นนักศึกษา
ค่ะ
ลุกขึ้นมาต่อสู้ เพื่อความเปลี่ยนแปลงของสังคมให้สังคมเกิดความเปลี่ยนแปลงมีพ่อเป็นกรรมกรแต่มีแม่ที่เป็นแม่บ้านแต่คอย อุ้มชูดูแลให้กำลังใจเหล่าลูกๆซึ่งซ่องสุมกำลังกันในการต่อสู้
อื
กับอำนาจรัฐ
ม
ในระหว่างที่อ่านก็ นะมันก็บังเกิดความนึกอยากจะเขียนขึ้นมา
อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้นั่นแหละมันก็จุดเป็นจุดเริ่มนะครับ
อืม ค่ะแล้วอันนี้หลังจากที่ลุงตุ๊ได้ไปอ่านหนังสือตามห้องสมุดแล้วนี่มีไปเรียนการเขียนที่ไหนบ้าง
ที่จริงก็ ที่ห้องสมุดที่โรงเรียนที่พูดถึงเมื่อสักครู่นั่นแหละมันเป็นการเริ่มต้นฝึกเรื่องราวใกล้ๆตัว เขียนเรื่องของเพื่อนเขียนเรื่องครูเขียนเรื่องโรงเรียน
อืม
เขียนเรื่องหมู่บ้านในหมู่บ้านที่จากมานะ
อืม
ก็ประมาณว่าเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆในห้องเรียนได้รู้ลงในสมุด เรียน
อืม
นะครับก็เวียนกันอ่านนั่นคือการฝึกเขียนแรกๆจริงๆนะครับด้วยความที่ว่ารักอ่านรักเขียนมันก็เกิดขึ้นมาโดยความอยากนะครับก็ฝึกที่นั่น แล้วก็มีบางเรื่องในขณะนั้นที่รู้สึกว่าเขาเรียกว่าเป็นเรื่องสั้น และเริ่มรู้จักแล้วว่า เมื่อเขียนเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องส่งไปที่ไหนอะไรอย่างไรเนี่ยเขาส่งเรื่องไปลง ไปให้บรรณาธิการเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองว่าเรื่องของเราดีหรือไม่ดี มีคุณค่าเพียงพอที่จะได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่หรือไม่นะเขาส่งเข้ามาส่วนกลาง ที่หนังสือพิมพ์สยามรัฐปรากฏว่าส่งมา 3-4 เรื่องไม่ได้ลง
อ้าว
<laughs> ไม่ได้ลงเนี่ยคือยุคแรกๆนะครับมันก็เป็นธรรมดาของนักเขียนใหม่เราอาจจะคิดแล้วก็เข้าใจไปว่าผลงานของเราดีมีค่าแต่ว่าจริงๆแล้วยังอ่อนด้อย ยังขาดประสบการณ์ในการเขียนอยู่อีกเยอะมากพอจบจากโรงเรียนพัทลุงแล้วเปิญลุงเนี่ย ก็คงจะชอบมาทางศิลปะนั่นแหละการวาดรูปก็มีทักษะในระหว่างที่เรียนชั้นมัธยมในระดับดีคนหนึ่งก็เบนเข็มเข้าเรียนสายอาชีพเข้ามาในกรุงเทพเรียนปวชที่โรงเรียนอาชีวศิลป์อยู่อาชีวศิลป์นะลุงตู้ก็เป็นหนึ่งใน ไม่กี่คนของห้องเรียนที่อ่านหนังสือ วาดรูปเขียนหนังสือ
อืม
อยู่วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยกิจกรรมอื่นไม่ค่อยได้ทำที่อาชีวศิลป์เนี่ยมาเจอแหล่งหนังสือในสมัยนั้นอีกมาอีกเหมือนกันชอบไปเดินที่สนามหลวงเก่า
อ๋อ
ที่นั่นก็จะมีหนังสือหลากแนวอีกประเภทให้เราได้เลือกซื้อหากับหอสมุดแห่งชาติที่ท่าวาสุกรีอันนี้คือแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนซึ่งจะแตกต่างไปกับเพื่อนคนอื่นๆนะเราก็จะไปเสาะแสวงหาของเราที่อาชีวศิลป์
อืม ค่ะ
ก็เขียนเรื่องสั้นแล้วก็เขียนกลอนเปล่า
อืม
เป็นกวีนิพนธ์ประเภทหนึ่งไม่ต้องใช้สัมผัสฉันทลักษณ์อะไรเขียนจากความรู้สึกเขียนจากประสบการณ์ ท
อืมั้
งหลายทั้งปวงที่เรารู้สึกต่อเหตุการณ์บ้านเมืองต่อเพื่อนฝูงต่อความรักต่ออะไรก็ว่ากันไปนะก็เขียนกลอนเปล่าไว้จำนวนหนึ่ง เยอะทีเดียว ประมาณปี 2627มั้งฮะมันมีนิตยสารชื่อนิตยสารสู่ขวัญบรรณาธิการเจ้าของคนเดียวกันคือพิบูลศักดิ์ละครพลนิตยสารฉบับนี้เนี่ยมันว่าด้วยการกวีนิพนธ์โดยเฉพาะเลย
อ๋อ
ไม่มีแนวอื่นเลย นะนักเขียนที่ส่งผลงานเข้าไปก็คึกคักมากในตอนนั้นก็ส่งผลงานไป
อืม
ที่นิตยสารที่ว่า ปรากฏว่าบรรณาธิการคือคุณพิบูลศักดิ์ละครพลเนี่ยเขาประกาศแจ้งความลงหนังสือของเขา
อืม
ว่าเขาจะตีพิมพ์ผลงานของลุงเนี่ยเป็นหนังสือออกมาเล่ม
โอ้ ว้าว
จะตีพิมพ์ผลงานของคนนี้ออกมาเป็นเล่มหนังสือ
โอ้
ถ้าบอกว่าเป็นจุดแรกๆก็นี่แหละในประมาณนะ ปี 2728 ตอนนั้นใช้นามปากกาว่าชีวีชีวา
อืม
อันนี้เป็นชื่อเล่มว่า คืนหวานบนโค้งสะพานฝัน
โอ้ชื่อสวยด้วยสวยมาก
ซึ่งมันเป็นงานหลักๆคล้ายๆว่าโรแมนติกชื่อมันนะแต่ว่าเนื้อในของมันจริงๆมันจะแบ่งออกมาเป็นสองส่วน
ค่ะ
ส่วนแรกๆมันอาจจะดูฟุ้งๆฝันๆแต่ส่วนหลังเนี่ยมันจะเห็นร่องรอยของไอ้เด็กหนุ่มวัย20 กว่าๆเนี่ย
อืม
มีความคิดความงานต่อเหตุการณ์สังคมบ้านเมือง
อ๋อ
อยู่อันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจที่ทำให้บก.ตรงนั้นเขาอาจจะเห็นแววแล้วเขาอยากสนับสนุนส่งเสริมก็เป็นผลงานเล่มแรก
ว้าว ว้าว แล้วอันนี้ลุงตู้นี่ไปเริ่มงานครั้งแรกที่ไหนทำอะไร
ที่จริงเริ่มงานครั้งแรกก็ที่นิตยสารสู่ฝันเริ่มงานการเป็นนักข่าว กองบรรณาธิการแรกๆจริงๆก็คือที่นี่แหละนะไปฝากตัวเป็นเด็กประจำออฟฟิศ
อืม ค่ะ
คอยรับใช้วิ่งซื้อโอเลี้ยงอะไรต่างๆในสมัยนั้นก็ฝึกเรียนรู้ว่าเขาอยู่เขาทำกันยังไงนะครับ
อืม
คุณวิบูลย์ศักดิ์เป็นบรรณาธิการเป็นครูให้โอกาสนะครับแล้วก็ช่วงต่อมาจึงได้ทำบ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นนักข่าวโดยตรงเพราะว่าเรียนศิลปะมาย่อมรู้เรื่องศิลปะเรื่องสีเรื่ององค์ประกอบอะไรต่างๆพอรู้
อืม
ก็มอบหมายให้งานทำ ด้วยการปะ artwork เรียกว่าจัดหน้าหนังสือ
ว้าว
นั่นคืองานแรกๆนะครับ ตัดจากคุณวิบูลย์ศักดิ์ผมก็ไปเรียนจนจบพอเรียนจบเสร็จเนี่ยกลับเข้าไปทำงานอีกทีหนึ่งไปอยู่ที่ตึก พงวราภากับคุณประกรณ์พงวราภาหนังสือในยุคนั้นของตึกพงวราภาเนี่ยมีหนังสือ GM มีหนังสือหนุ่มสาวแล้วก็มีนิตยสาร ฉีกแนวไปเล่มหนึ่งนะชื่อนีออนก็ได้ไปทำงานประจำที่นั่นอยู่2 เดือนในตำแหน่ง ที่เป็นนักข่าวแล้วกันเนี่ยเป็นกองบรรณาธิการนะครับคราวนี้
โอ้
ได้ออกไปสัมภาษณ์คนได้กลับมาเขียนคอลัมน์
ว้าว
รับผิดชอบที่บรรณาธิการก็มอบหมายให้นะครับแต่ไม่ได้ทำหนังสือหนุ่มสาวหนังสือ GM
อืม
แต่หนังสือที่ทำชื่อเล่มว่านีออน นะครับเป็นนิสารแนวเฉพาะ
อืม
ของผู้ชาย
แล้วเวลาลุงตู้ไปสัมภาษณ์นี่คือไปสัมภาษณ์แต่แบบผู้ชายเหรอคะเห็นบอกว่านีออนเป็นสำหรับผู้ชายเนี่ย
ใช่
อ่า
นะ ไปสัมภาษณ์ ทัศนะการพูดถึงเรื่องผู้ชายที่ว่าเนี่ย เขาคิดเห็นกันยังไงนะครับ
อืม
นอกเหนือจากเรื่องสัมภาษณ์แล้วก็นิสารนีออนมันมีการถ่ายแบบด้วย
ว้าว
ว้าว
แล้วสมัยก่อนที่ถ่ายแบบผู้ชายนี่คือถ่ายยังไง
เราเรียกว่านายแบบผู้ชายเขาถ่ายมีทั้งแฟชั่นแล้วก็ถ่ายภาพลับเฉพาะภาพโป๊ภาพเปลือยนุชผู้ชายก็คือเปลื้องผ้า นะแก้ผ้า
อันนี้คือแค่ผ้าถ่ายเลยแล้วก็แบบบิด
ถ่าย
โพสท่านู่นนี่นั่น
บิดให้ดูให้เห็นสรีระความเซ็กซี่มันก็เหมือนนางแบบผู้หญิง
อืม
นะเพียงแต่ว่าเป็นเพศผู้ชายที่เราเรียกกันว่าเกย์อะไรอย่างเงี้ย
อ
ในสมัยนั้นื
ม
ก็ลุงได้ทำอยู่ที่นี่ อย่างภาคภูมิใจมาก <laughs> เอาจริงๆเพราะว่ามันเป็นอาชีพไง
อ่า
มันเป็นอาชีพเราต้องการที่จะเข้าไปในวงการในขณะนั้นนะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าต้องการทำงานสัมมาอาชีพที่ได้ตังมาเลี้ยงชีพด้วยนะครับก็ทำอยู่ 2 เดือนซึ่งก็เรียกว่าประสบความสำเร็จด้วยดีช่วงไปเป็นนีออนนี้ประมาณปี
อืม อืม
29 ออกจบจากนีออนนี่ก็คือ2 เดือนนะถูกไล่ออกถูกสิ้นทรงขาวเคมีไม่ตรงกันเขาเห็นว่าเราไม่เหมาะไม่ควรกับงานนี้คราวนี้กลับมาสู่ภาคของนักข่าวนิตยสารแนวผู้หญิงทำงานที่ นิตยสารแพรว
โอ้
เหตุที่เขารับในตอนนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้จบนักข่าวสายโดยตรงไม่ได้จบนิเทศ
ค่ะ
เพียงแต่เราเป็นนักเรียนวาดรูปศิลปะที่สนใจการอ่านการเขียนเขียนเรื่องสั้นได้เขียนบทกวีได้
อืม
เขารับเราเข้าไปทำงานด้วยเหตุผลนี้ก็เข้าไปในฐานะของคนทำหนังสือ ประจำกองบรรณาธิการหรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นนักข่าวมีเฉพาะข่าวสังคมไฮโซวงชั้นสูงข่าวศิลปะวัฒนธรรมเป็นนักข่าวกองบรรณาธิการแพรวอยู่5
อืม
ปีเต็มๆมีคอลัมน์ที่เราต้องรับผิดชอบอยู่
โอ้
4-5 คอลัมน์
โอ้
นะครับ
เยอะ
ที่จริงไม่ใช่แพรวนะอย่างเดียวนะตอนนั้นมันที่อมรินทร์ต้องทำควบ2เล่ม
โอ้
สุดสัปดาห์ด้วยแล้วก็แพรวด้วย
ว้าว
ประมาณ 7-8 คอลัมน์มีคอลัมน์แนะนำหนังสือมีคอลัมน์พาไปรู้จักนักเขียน มีคอลัมน์ศิลปะวัฒนธรรมออกไปพบปะชาวบ้าน
อืม
ซึ่งมันแทบจะไม่เกี่ยวกับหนังสือในแนวแพรวในสมัยนั้นเลยแต่ว่าลุงก็ได้มีโอกาสทำเพราะว่าเป็นคอลัมน์เปิดทางเลือกให้กับผู้อ่านได้สัมผัสตรงนี้ด้วยลุงก็จะรับหน้าที่ทำตรงจุดนี้แล้วก็อีกคอลัมน์หนึ่งที่
อืม
ที่ทำแล้วทำให้รู้สึกว่าได้รู้จักผู้คนกว้างออกไปคือคอลัมน์ที่เชิญผู้คนมาสัมภาษณ์ชื่อคอลัมน์ว่ามื้อรับเชิญ คอลัมน์มื้อรับเชิญเนี่ยก็คือเชิญแขกมาสนทนา กันในประเด็นปัญหาทางสังคมนะ แต่ก็จะไปกินข้าวกันที่โรงแรมต่างๆแล้วก็คือเชิญแขกผู้มีเกียรติของเรามานะครับซึ่งรูปแบบต่อมาภายหลังมันพัฒนาคลี่คลายมาเป็นรายการทีวีต่างๆนะฮะเยอะแยะไปหมดเลยที่เชิญแขกมาสนทนากันยกตัวอย่าง ผมเคยเชิญอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทอง นะครับให้ไปเจอกับแอดคาราบาว
โอ้
เพื่อสนทนาคุยกันเรื่องเขื่อนน้ำโจร ซึ่งคนคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย
ค่ะ
แต่ว่าแพรวเป็นตัวกลาง มือรับเชิญ เจอกัน นะอีกแขกอีกหลายคน ศิลปินจรัลมโนเพชรอะไรต่างๆนะก็มาคุยกันเป็นคอลัมน์หนึ่งที่ผมรับผิดชอบอยู่แต่หลักๆนี่ก็เป็นคอลัมน์ที่แนะนำหนังสือซึ่งออกใหม่จากสำนักพิมพ์ต่างๆเหมือนกับรีวิวในปัจจุบันนะครับแล้วก็ สัมภาษณ์นักเขียนอาวุโสในยุคนั้นที่ได้สัมภาษณ์นะ อย่างเช่น ลาวคำหอมอาจินปัญจพันธ์อาจินนี่เป็นบุคคลแรกเลยที่ได้ไปสัมภาษณ์ก็ไปสัมภาษณ์มีเทปไปอันหนึ่ง ตัวหนึ่งไปถึงปั๊บตอนนั้น หลวงอาจินเนี่ยยังทำฟ้าเมืองไทยอยู่ที่สำนักงานบางยี่ขันอยู่นะครับก็ไปหาท่าน ไปถามท่านว่าสมัยเด็กอ่านหนังสืออะไรยังไงมาบ้างท่านก็เล่าให้ฟัง นะครับเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้แล้วมันจึงพัฒนามาเป็นนักเขียนสัมภาษณ์แล้วรวงวงสวรรค์ลาวคำหอมพนมเทียน
อืม
ไอ้นั่นคือการเป็นกองบรรณาธิการแพรวอยู่ได้ทำพวกสิ่งเหล่านี้ จนปีที่
ค่ะ
5จะลาออกเหตุที่จะลาออกมันก็เพราะว่าความฝันเดิม ต้องไม่ลืมนะ อยากเป็นนักเขียน
อืม
เป็นนักเขียนกับเป็นนักข่าวมันคนละเรื่องคนละอย่างนักเขียนจะอิสระ ที่จะคิดที่จะเขียน
นักข่าวมันต้องแบบว่าทำในสเกลที่เขาตั้ง
ใช่ใช่ถูกต้องจะลาออกปรากฏว่า นะ บรรณาธิการเจ้านายเนี่ยคุณชูเกียรติ อุทกพันธ์เจ้าของอมรินทร์และบรรณาธิการบริหารโดยตรงคือพี่สุหรือว่าคุณสุภาวดีโกมารทัศน์ซึ่งรับผมเข้าทำงานเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้ท้วงติงเอาไว้แล้วก็ได้เสนอ ว่าสนใจที่จะทำสำนักพิมพ์หรือไม่
อืม
นั่นหมายความว่าอมรินทร์เนี่ยเขาจะเปิดสำนักพิมพ์หนังสือเล่มขึ้นมาเขาเห็นว่า ลุงตู้เนี่ยหรือว่าตู้เนี่ยพี่ๆคนจะเรียกว่าตู้เนี่ยตู้เขาสนใจด้านนี้อยู่แล้วมีคลังข้อมูลมีความรู้อยู่พอที่จะ บริหารจัดการสำนักพิมพ์ได้
อืม
นั่นนะครับมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น ของการที่จะผลักตัวเองจากนักข่าว นะฮะ มาเป็นบรรณาธิการนะครับ
อืม
ทั้งที่จริงๆมันตอนนั้นไม่อยากจะอยู่แล้วอยากจะไปเป็นนักเขียนอยากจะมาใช้ชีวิตอิสระเป็นนักเขียนสร้างผลงานสักทีหนึ่งอะไรทำนองนี้
อืม
ก็ไม่ได้เป็น ที่สุดก็หลวมตัว มาเป็นบรรณาธิการโดยเรียกว่า บังเอิญก็ได้มั้งฮะหรือว่านะครับประมาณอย่างนี้นะครับไม่ได้ตั้งใจอ่ะไม่ได้ตั้งใจมาตั้งแต่ต้นนะครับ ก็ ในปี 2535 นะครับก็รับปากกับเจ้านายทั้งสองท่านที่ว่าก็มาบุกเบิกสำนักพิมพ์ในเครืออมรินทร์แล้วก็ตั้งชื่อขึ้นว่าแพรวสำนักพิมพ์
ค่ะ
มีหน้าที่ในการผลิตพ็อกเก็ตบุ๊ก
อืม
นะครับ
ค่ะ
ออกมาเป็นเล่มๆโดยเอาผลงานต้นฉบับของนักเขียนหลากหลายในขณะนั้นหลักๆก็ผลงานที่ตีพิมพ์อยู่ในนิตยสารแพรวสุดสัปดาห์ก่อน ขณะเดียวกันนักเขียนด้านนอกข้างนอกเนี่ยซึ่งมันก็มีอยู่เยอะซึ่งลุงตู้รู้จักอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับในการไปมาหาสู่ในการไปสัมภาษณ์เนี่ย
อืม
นะครับก็เอาผลงานเหล่านั้นมาพิมพ์ ปฐมบทก็คือปี 2535 นะครับเริ่มช่วงเดือนมีนาก่อตั้งแรกๆนะฮะ
โอ้ มามาก ค่ะ
ช่วงเดือนพฤษภาเกิดเหตุการณ์ทางการเมืองที่เขาเรียกว่าพฤษภาทมิฬ
อืม
ลุงตู้ก็ไปลุยเป็นนักข่าวอีกครั้งเนี่ยรู้สึกว่าเที่ยวนี้จะเป็นนักข่าวจริงๆนักข่าวในลักษณะที่เหมือนกับพวกนักข่าวหนังสือพิมพ์
อาร์ตโชว์นิวส์เมื่อวันเสาร์ที่ 26 เมษายน 2568 ที่โรงแรมเดอะทราเวลเลอร์ส รัชดาภิเษก กรุงเทพมหานคร เราไปกันที่งาน Top Business Product Brand Awards 2025 เป็นงานประกาศและมอบรางวัลเชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์สังคมและรางวัลยอดเยี่ยมด้านต่างๆ ซึ่งได้รับเกียรติจากคุณคารมพลพรกลาง
ได้มาเป็นประธานการมอบรางวัล
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ของนักธุรกิจท็อปนักธุรกิจนะครับ วันนี้ซึ่งก็มีหลากหลายมีทั้งธุรกิจท่องเที่ยว การผลิตสินค้าในเรื่องของ เขาเรียกว่า เกี่ยวกับการเขาเรียกว่ามูเตลูอะไรแล้วแต่หรือเป็นนักธุรกิจที่สำคัญในหลาย ๆ อาชีพ ประเด็นก็คือว่าวันนี้รัฐบาลมีหน้าที่ต้องส่งเสริมให้ทุกคนที่ทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จ ส่งเสริมในเรื่องการดูแลเรื่องทุน ส่งเสริมในเรื่องการทำให้มีความสามารถแข่งขันได้กับต่างประเทศ เพื่อให้ธุรกิจเหล่านี้เติบโต แล้วก็ถ้าเป็นสินค้าก็ให้ส่งออกไปต่างประเทศ สามารถนำรายได้กลับเข้ามา ในประเทศเรานะครับ ซึ่ง การทำธุรกิจเหล่านี้เราต้องใส่ใจ แล้วก็เราก็ต้องหาจุดแข็งของเรานะครับ แล้วก็ต้องดูว่า เทรนด์โลกเป็นยังไง เทรนด์โลกหมายถึงว่าความเป็นไปของโลกอะไรที่เราจะต้องสู้เราก็ต้องปรับตัว อันนี้สำคัญมาก ในหน้าที่ของรัฐบาลนั้น รัฐบาลอยากให้มีสตาร์ทอัพหรือนักธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นวันนี้ก็ได้เห็นนะครับ แล้วก็คิดว่าเป็นความหวังนะครับของรัฐบาลที่จะได้เห็นธุรกิจใหม่ๆเติบโตนะครับ
ขอบคุณค่ะ เป็นประธานในพิธีเปิดงานและมอบรางวัลครั้งนี้ค่ะ ภายในงานมีกิจกรรมการแสดงโดยศิลปินนักร้องดัง มีเสวนาในหัวข้อทิศทางธุรกิจไทยในอนาคต โดยวิทยากรได้แก่คุณคารมพลพรกลาง และคุณสัญญาพุทธเกิดบัณฑิต รองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และที่น่าภูมิใจมากๆก็คือ คุณสมพงษ์ เจือกโว้น Creative Director ผู้ผลิตรายการ Artshows by KURplus
ดีใจ ครับที่ได้รับรางวัลนี้ครับขอบคุณพี่ใหญ่
ที่ออกอากาศทางสถานีวิทยุมก.
ที่ส่งชื่อส่งอะไรไป
ของเรา ได้รับรางวัลสาขาผู้ผลิตรายการสร้างสรรค์สังคมยอดเยี่ยมด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เย้
ขอแสดงความยินดีกับผู้รับรางวัลทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีกับพี่เจี๊ยบด้วยนะครับ ที่เป็นผู้ผลิตรายการดีๆนะครับ รายการ Art Show ซึ่งแต่ละคลิปทุกครั้งที่ได้ชมคลิปรายการของทางรายการ Art Show นะครับ ผมรู้สึกว่านี่แหละคือตัวจริงของเจ้าพ่อ Art Show จริงๆ ก็คือพี่เจี๊ยบนะครับ แล้วก็ ลูกสาวนะครับ ซึ่ง ทำงานคู่กันมาโดยตลอด นะครับ ก็ผมรู้สึกว่า รางวัลนี้เหมาะกับ พี่เจี๊ยบ แล้วก็รายการ อาร์ตโชว์เป็นอย่างมาก
ทางรายการก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลทุกคนด้วยนะคะ รายการ Artshows by KURplus วันนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปกันที่หมู่บ้านสวีทโฮมพาร์คบางบัวทองค่ะ เราจะไปทำความรู้จักกับ บรรณาธิการและคนทำหนังสือ
ไปให้บรรณาธิการเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองว่าเรื่องของเราดีหรือไม่ดี มีคุณค่าเพียงพอที่จะได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่หรือไม่นะเขาส่งเข้ามาส่วนกลาง ที่หนังสือพิมพ์สยามรัฐ นะครับ ปรากฏว่า
โอ้โห
ไม่รู้จะให้อะไรหนังสืออย่างเนี้ย
ได้ขุมทรัพย์มาละก้อนหนึ่ง
เพราะหนูชอบอ่าน
ค่ะ
ดีใจมากที่เจอคนชอบอ่านหนังสือเนี่ย
ขอบคุณค่ะ